สามสอง
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ VJ ออมทรัพย์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปพบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะรู้จักนะครับ นั่นก็คือ Bruno Mars ครับ หลายคนเนี่ยอยากจะรู้ว่า Bruno Mars เป็นใครเข้าวงการบันเทิงได้อย่างไรนะครับ คือ Bruno Mars เนี่ยเขาเป็นทั้งโปรดิวเซอร์เป็นนักแต่งเพลงให้กับศิลปินดังๆต่างๆ เช่นพวก B.O.B นะครับ และเสียงที่มีเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยทำให้บุคคลในวงการบันเทิงเนี่ยส่งเสริมเขาในการร้องเพลงจนได้มาออกอัลบั้มเพลง Nothing on You นะครับ แต่ชื่อจริงของเขานะครับไม่ใช่ Bruno Mars ครับ ชื่อ Bruno Mars เนี่ยเป็นแค่ชื่อในการแสดงของเขาเท่านั้น แต่ชื่อจริงของเขาคือ Peter Hernandez ครับ Peter Hernandez เนี่ยเคยได้รับฉายาว่า Little Elvis ก็คือเป็นเด็กหนุ่มตัวน้อยๆของ Elvis Presley นะครับ ก็คือเขามีความสามารถในการเล่นดนตรี การร้องเพลง การ performing ต่างๆ ได้เทียบเท่ากับ Elvis Presley เลยครับ แล้วก็เพลงของเขาเนี่ย ผมว่าเป็นเพลงที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์มาก เช่นเพลง Nothing on You หรือเพลง Just the Way You Are เนี่ยเขาจะมีเสียงที่แบบว่าไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ขึ้นเสียงสูงได้ดี แล้วก็ ผมคิดว่าเพลง Nothing on You เนี่ยเขาร้องได้ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ และมันทำให้สร้างกระแสให้คนผู้ชมเนี่ยติดตามเขาได้มากขึ้นนะครับ และอย่างเพลง Just the Way You Are เนี่ยมีการ create MV ได้แบบว่าสุดยอดครับ เพราะว่ามีการนำเอาเทปคาสเซ็ตเนี่ยมาทำเป็นรูปหน้าคนหรือรูปสิ่งต่างๆเพื่อใช้ในการจีบสาวครับ แล้วก็เพลง Grenade เนี่ยแบบว่าเป็นการลากเปียโนไปหาคนที่เขารัก เพื่อจะแบบว่าพิสูจน์รักแท้ต่อคนคนนั้นหลายๆคนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่า MV เพลง Grenade เป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ผมจะลาไปพร้อมกับ MV เพลงนี้เลยนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าผมจะหาข่าวดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดไกล อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอนั้นกลับมา ฉันยังกาปฏิทินทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที